ผ้าไหมลายเกสรค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์นะคะทอเครื่องสีตะกอนะคะนุ่มผิวสวยมากๆเลยค่ะผืนนี้นะคะสีม่วงค่ะคุณลูกค้าค่ะสีม่วงนะ แล้วก็มีสีแดงด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะสีแดงก็จะเป็นแบบว่าสีแดงเข้มๆเนาะสีแดงเลือดหมูนะคะคุณลูกค้าค่ะสีแดงเลือดหมูสวยๆนะคะสีฟ้าจะเป็นฟ้าอมเขียวสีฟ้าจะเป็นฟ้าอมเขียวนะคะแล้วก็สีน้ำตาลสีน้ำตาลเปลือกไม้ขายดีมากๆคุณลูกค้าขาสวยคลาสสิกนะคะรับสีน้ำตาลไปตัดได้เลยคุณลูกค้าขาผ้านะคะพร้อมตัดนะเพราะว่าผ้าอบนิ่มเรียบร้อยนะคะอาบน้ำยาซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญคือลูกค้านะคะเวลาตัดอัดผ้ากาวนะคุณลูกค้าขาจะสวยมากๆเลยค่ะอันนี้จะเป็นเฉดสีน้ำเงินเนาะเห็นไหมใส่กับเสื้อเฉดสีน้ำเงินแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะไปนำนะคะไปใส่นะคะกับเสื้อเฉดสีขาวสีครีมนะสีเหลืองนะคะคุณลูกค้าขาหรือว่าจะเป็นสีเทานี่คือใส่ได้เลยนะคะคุณลูกค้านะสวยพรีเมียมมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าขาผ้าไหมลายเกสรผ้าไหมลายเกสรเซตนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้ารับผืนไหนลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยเนาะราคาสุดพิเศษเพียงราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะเดี๋ยวให้ดูให้ชมใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะมีคุณลูกค้าบอกว่าอยากดูนะคะใกล้ๆนะคะช้าๆชัดๆนะคะคุณลูกค้าคะผืนนี้ค่ะ ผ้าไหมนะคะผ้าไหมสังเคราะห์ผ้าไหมมัดหมี่ลายเกสรสีน้ำเงินจ้าราคาผืนละ 1,000 บาทราคาผืนละ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะสีน้ำตาลผืนนี้สีน้ำตาลนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้ารับผืนนี้คุณลูกค้าจดไว้ได้เลยนะหรือว่า capture หน้าจอแล้วส่งมาให้นุ่มนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 0890416008 หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้ไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้หมายเลขโทรศัพท์ได้เลยจ้า สีฟ้าจะเป็นฟ้าอมเขียวสีฟ้าจะเป็นฟ้าอมเขียวสวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะราคาผืนละ 1,000 บาทราคาผืนนี้ 1,000 บาทคุณลูกค้าขาสีฟ้าอมเขียวสวยๆจ้ะพร้อมนะคะคุณลูกค้าขาของขวัญของฝากสุดพรีเมียมของขวัญของฝากสุดพรีเมียมนะคะเป็นผ้าพันคอขาวม้าผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ สวยน่ารักมากๆผืนใหญ่นะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะพอดีใช้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะไว้ใส่นะคะร่วมธีมเทศกาลสงกรานต์ไว้ใส่ร่วมธีมเทศกาลสงกรานต์คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะชื่นชอบสนใจชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้เลยชื่นชอบสนใจนะคะสั่งซื้อสินค้านะคะนี่เลยค่ะรับของแถมเป็นผ้าพันคอของม้าสวยๆนะคะคุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีแถมให้ฟรีนะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ด้วยนะคะคุณลูกค้าคะเซตหนึ่งอ่ะมี5ผืน500 บาทคุณลูกค้าขาเซตหนึ่งอ่ะมี5ผืน500 บาทคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะคะคุณลูกค้านะผืนนี้นะคะสีฟ้านะคะสีฟ้าอมเขียวนะคะคุณลูกค้านะ นี่ค่ะหรือว่าจะรับเป็นสีแดงดีคะแดงก็จะเป็นแบบว่า แดงเลือดหมูเนาะคุณลูกค้าขาแดงเข้มสักหน่อยสีแดงเลือดหมูนะคะคุณลูกค้านะสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะรับผืนนี้ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะพร้อมด้วยนะคะรับของแถมสุดพิเศษไปด้วยเลยคุณลูกค้าค่ะแต่นุ่มขออนุญาตคลาสสีให้เพราะมีหลายสีมีหลายสีนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตคลาสสีไปให้นะคะพี่ๆนะ ผืนสุดท้ายนะคะ คุณลูกค้าค่ะอีกหนึ่งเฉดสีแนะนำก็จะเป็นสีม่วง อีกหนึ่งเฉดสีแนะนำนะคะ ขอแนะนำเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าไหมลายเกสรผ้าไหมลายเกสรสวยๆนะคะเหมาะมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบใส่เสื้อสีขาวไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายเสื้อลูกไม้คุณลูกค้าจ๋านี่เลยค่ะเหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบใส่แบบว่าสไตล์สีพาสเทลเนาะสีพาสเทลใส่สีสบายๆสบายตาอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำเป็นผ้ารุ่นนี้เป็นผ้าไหมลายเกสรจะเหมาะมากๆนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สั่งซื้อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0890416008 หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้ไปแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวช่วงต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยค่ะ